ครับพี่น้อง หลังจากพาพี่น้องไปสวนองุ่นมานะครับ ผม ผมก็สิพาพี่น้องมาไหว้พระนะครับ พระพระพุทธรูป องค์ ปาง ยืนนะครับ ผมปางสมาธิบ่ บ่แม่นนะครับปางปางยืนนะครับปางยืนนะครับนี่ครับ พาพี่น้องเขาไปกราบไหว้พระนะครับ ผมเดี๋ยวเขาไปเขาไปนำกันเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยังไงเขาไปนำกันครับ นี่ครับเป็นพระยืนนะครับที่ใหญ่มากนะครับ ผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปตรงพระ ไปไหว้พระนำกันนะครับ ขอพร นะครับผม องค์ใหญ่มากนะครับ ยืนอยู่กลาง ป่าแล้วนะครับ <laughs> พระโกยักษ์นะครับผม เดี๋ยวเขาไปไหว้นำกันนะครับพี่น้อง เอายังเอาครับสวัสดีครับพี่น้องนี่ครับหลังจากไปเที่ยวสวนองุ่นมานะครับ
เอาเลยครับ
ผมเคยหลาเมืองเจแปนนี่พาพี่น้องมาไหว้พระนะครับ มา ดู พระพุทธรูปไหว้พระขอพรด้วยกันนะครับ พี่น้องยังไงก็คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนดูองค์บนองค์พระด้วยกันครับ เดี๋ยวยังไงไปติดตามครับผมขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เขามาติดตามเคยล่านะครับขอบคุณครับผม ครับนี่ครับนี่ไม่บาวบอยนะครับอ่า
ลูกเคยหลาเมืองอีสานครับจะพาพี่น้องไปส้ม
<laughs> อ่านั่น
พระไงครับผมข้างบนครับ
อ่า โอเค
ตามมาเลยครับผมสวัสดีครับ
อ่าเนี่ยนี่ต้องเป็นเป็นผู้นั้นให้นะแม่ เออตามไปนะครับผม
ตามมาครับตามมาครับ
อืม เป็นนักจัดรายการ
ก่อนที่เขาต้องมีเสียบัตรแลกเงินจักหน่อยนะครับเนาะจังเขาได้ทั้งนั้นเขาบ่ได้นะครับเนาะ
ครับ อืม
ถ่ายถ่ายบ่เนี่ย
บอ ผมผมไล่ไทยเด่นผม นี่ครับ ทีมงานนะครับ
เล่น เล่นเล่นซื่อ
ทีมงานที่มาด้วยกันครับวันนี้นะครับ ครับผมนี่ครับ
อ่ะถ่ายรูปนะคะ โอ้ไม่มีใครนั่งบังเลย
เฮ้ยทำไมไม่ชัดเนี่ยของของพี่โจ้ชัดหรือเปล่า
อ้าว
โอ้ผมชัด ที่กรใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ
เออมันคือ
วัดพระใหญ่นะครับ
เออ
ประกาศเดินผ่านกล่องเขาเลยวะ
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าอยู่นะครับ อีกสักครู่เราจะพาไปข้างในนะฮะ
นี่คือ
ตามมาเลยครับผม
นี่คือรูปจำลองไหม
ขอเดินดูข้างๆก่อนนะครับ
อืม สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เข้าไปข้างบนได้นะครับ วันนี้ นี่ครับ นี่ครับข้างบนจะเป็นองค์ยืนนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นภาพจำลองข้างล่างนะครับ สวยงามครับผม นี่คือในบรรยากาศภายในวัดนะครับ ผม ภายในองค์พระนะครับนี่ครับ เดี๋ยวอย่างไรติดตามพี่น้องครับ สวยงามครับพามาเที่ยวครับพี่น้อง พามาเที่ยว ชมความสวยงามขององค์พระนะครับ นี่สวนคือให้แผนแผนที่สวนนะครับ เวลาดอกซากุระดอกไม้นะครับ ออกนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ครับเลยติดตามนะครับ นี่ครับ ไก่สินนะครับ ไก่สิน อืม
ตรงนี้ ตรงนี้สวยมากตรงๆ
อืม นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม เป็นศิลปะที่
ใหญ่เลย
สร้างขึ้นนะครับ สวยงามแบบคล้ายๆในไทยเลยนะครับผม
ญี่ปุ่นก็มีวัดวัดไทยก็มีคือกันพุ่นน่ะองค์บางใหญ่ยืนเถยตะง่ายพุ่น
สวยงาม
ไปเด็กน้อย
อีสายชี
ตื่นตาตื่นใจครับผม ข้างล่างก็จะเป็นฐานเป็นดอกบัวนะครับ เป็นดอกบัวรองรับเหมือนพระ
อียายอี
พุทธรูปที่ไทยนะครับ
อียายไอ้ตายไปเรียนให้โลกมันมาหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ให้
ครับผมนี่ครับ ตรงรูปตรงข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ผู้ใด
พาเข้าพี่น้องเข้าไปดูข้างในนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ มือผมจะสั่นๆนะท่านนี่ครับ
สิไทยก็บ่ไทยเนาะลีดลีไล่หั่นล่ะ
หาอยู่
ฝนตกคือใส่ลูกฝนตกคือใส่
เป็นรูปองค์พระที่สวยงามนะครับ ผมองค์นี้นะครับ
เงี้ยยาวคือใส่
ยืนต่างอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ นี่ครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ สีแดงสวยงามนะครับ ก่อนที่จะขึ้นลานพระนะครับ เป็นเป็นลานดอกไม้กว้างเลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปองค์พระใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เวลาจะพาขึ้นข้างบนนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ครับพี่น้องครับยังไงเราขึ้นไปข้างบนด้วยกันนะครับขึ้นไปดู องค์พระที่อยู่ข้างบนด้วยกันครับผมนี่ครับ ข้างล่างข้างหลังจะเป็นลางๆนะครับ ครับพี่น้องครับนี่ห้องก็ได้มาใกล้บริเวณ พระนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างอยู่ข้างล่างนะครับยืนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างบนนะครับ เข้าแล้วก็เราจะขึ้นไปข้างบน เป็นองค์พระที่ สูงมากนะครับผม นี่ครับ ยืนอยู่กลาง ป่าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมมาอยู่ผมมาอยู่ ตรงใต้ข้างล่างนะครับใต้ฐานนะครับนี่ครับ ความสูงความใหญ่นะครับผมเลือน่าศรัทธามากนะครับ โอ้ นี่ครับก่อนจะขึ้นองค์พระนะครับต้องถอดรองเท้า ใส่ถุงพลาสติกก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่รองเท้าอืม ห้อยออนตอนแอนแตนเหมือนขนมเลยนะครับ นี่ครับเราขึ้นไปข้างบนด้วยกันนะครับ ขึ้นไปในข้างในองค์พระนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปในองค์พระนะครับ นี่คือข้างในนะครับผม ข้างในเป็นองค์พระที่สวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ในองค์พระนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เข้ามาในองค์พระนะครับ ข้างในขององค์พระนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับนี่คืออยู่ในองค์พระพุทธรูปองค์เมื่อกี้นะครับที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ขึ้น ไปบันไดนะครับผม นี่ครับบริเวณข้างในนะครับก็จะเป็น สถานที่ นี่อยู่ข้างในนะครับผมในองค์พระนะครับ
เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
นี่ครับนิ้ว ตรงนี้เป็นนิ้วโป้งนะครับ ที่เขาทำไว้นะครับ เป็นนิ้วโป้งขององค์พระนะครับ นะครับผมจะพาเข้าไปทุกซอกซอก ตรงนี้นะครับ นี่พี่น้อง
ไอ ครับ
ครับศิลปะนะครับที่บ้านก่อนก่อสร้างนะครับ จำจำลองไว้ทุก ที่เลยนะครับ เป็น ลายลักษณ์อักษรที่สวยงามมากนะครับเป็นไงบ้างเสีย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยไก่โบ้เลยแบบไอ้
วันนี้ลูกค้ารองเท้าก็มีครับ
พูดนักดำเนินรายการไม่พูดเลย
เพิ่นบ่ให้บอกได้ครับเพิ่นเป็น
เวลาขึ้นลิฟต์แล้วเขาไม่ให้พูดนะ
อันนี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์ครับ
อันนี้จะมาชมภาพเก่าแก่ครับ
อืม
ตอนที่เป็นกลางคืนมีดอกไม้เป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
ด้านนี้ดอกมีดอกซากุระหน้าหนาวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้
เออ
ตอนนี้หน้าร้อนดอกไม้นะครับ
นี่ครับ วันนี้ได้ไอ
อันนี้ตอนตอนกลางคืนตะวันตกดินนะครับผม
พิธีกรนะครับบอยนะครับเอ่อบ่าวบอย
ใช่ครับใช่
เอ่อพิธีกรนะครับบ่าวบอยนะครับ
แล้วเราจะไปขึ้นไปข้างบนนะครับ
เอ่อเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
สวยกว่านี้อีกครับผม ใช่ครับอันนี้ให้ดูแค่รูปภาพนะครับ
โอเคนะครับ
ความสวยความงามพี่น้องครับ
อืม
เห็นบ่ โอ้ยงามมีดีพี่น้องมากมาเบิ่งน้ำกันเบิ่ง
เดี๋ยวติดตามนะครับ
เดี๋ยวติดตามครับผม ตกตัวเบิ่งมือหนึ่งมือหนาว
นี่คืออยู่นี่คืออยู่ในบริเวณองค์วัดนะครับผม อยู่ในบริเวณองค์พระนะครับ อยู่ข้างในนะครับผม นี่ครับขึ้นมาข้างบนนะครับตรงบริเวณ อกอกของพระนะครับนี่มีบริเวณตรงหัวนะครับตรงบริเวณอกนะครับ ที่เป็นหน้าต่างอยู่สองสามช่องนะครับนี่ครับ จะมองเห็นข้างหน้านะครับ นี่คือข้างบนนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ตรงหน้าอกข้างบนนะครับ ครับความสวยงามในองค์พระนะครับ นี่ครับ
สองตัวเต็มเต็มแรกตอนนี้อยู่นะ
นี่ครับภายภายในห้อง ห้อง ห้องพระนะครับ ภายในตัวพระนะครับ ก็จะมี พระ โอ้โหนะครับ เป็นพระเป็นได้ร้อยเลยนะครับ ผมเป็นพันองค์เลยนะครับ นี่ครับ เป็น ทองคำเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นหมื่นหมื่นล้านล้านองค์เลยนะครับ นี่ครับ ภายในตัวพระนะครับ นี่ชั้นสามนะครับ นี่ครับผมภายในชั้นสามนะครับ สวยงามมากนะครับผม มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ครับ ครับผมนี่ครับผมกับพาพี่น้องมาอยู่โซนนี้ชั้นสามนะครับ ผมชั้นสามนะครับ บริเวณชั้นสามนะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ผมพระพุทธรูป นี่ครับเต็มไปด้วยพระพุทธรูปเลยนะครับชั้นสามนะครับ สวยงามมากนะครับ ผม นี่ครับ ชั้นสามของตัวพระนะครับ อยู่ในตัวพระนะครับ ตอนนี้บริเวณนี้อยู่ในตัวพระนะครับ ชั้นสามนะครับนี่ครับ ให้พี่น้องสวยงามครับผม มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ผมมาญี่ปุ่นนะครับ มาเที่ยวเที่ยวได้นะครับเด้อ น้องจ๋า นี่ครับผม ชมสวยของความสวยงามขององค์พระนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นองค์ใหญ่เลยนะครับ แต่ทุกช่องนี้จะเป็น พระนะครับ เป็นหมื่นองค์เลยนะครับ ผม มีทุกช่องนะครับ นี่ครับ ในบริเวณองค์พระนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณชั้นสองขององค์ตัวพระนะครับอืมของมาข้างในนะครับ ก็จะมีรูปภาพวาดนะครับ ภาพวาดต่างๆนานานะครับ ผม เป็นที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่งเป็น รูปวาดสวยงามเลยนะครับ ไว้สำหรับ ให้ท่านท่องเที่ยวเข้ามารับชมนะครับ ผมนี่ครับ สวยงามเป็น จอภาพยาวเลยนะครับ ข้างในนะครับ เป็นภาพวาดของแต่ละช่างศิลป์นะครับผม ครับพี่น้องหลังจากลงมาจากองค์พระแล้วครับนี่ครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับเมื่อกี้หลังจากลงมาจากองค์พระแล้วนะครับนี่ครับ ออกมาข้างหลังนะครับ ผมความสวยงาม เต็มเปี่ยมนะครับ สวยงามจริงนะครับ เป็นศิลปะที่สุดยอดนะครับ ผม อย่างไรกับ ฝาก ติดตามคลิปเคยหลาเมืองเจแปนเลยนะครับ ผมนี่ครับ ความสวยงาม ขององค์พระนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้ภาพพี่น้องมาเที่ยวสวนองุ่นแล้วก็มาเที่ยววัดนะครับ ผมนี่ครับ
มีหยังเนาะข้างหลังวัด
วัดข้างหลังนะครับ ตอนนี้เอ่อ จะได้ปิดคลิปจากล่าพี่น้องนะครับนี่ครับทีมงานนะครับทีมงานที่มาร่วมกันครับผม ยังไงก็ ขอฝากพี่น้องนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้นะครับ ผมช่องเคยหลาเมืองเจแปนนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงก็ติดตามครับผมขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับรอบข้างๆครับ
บ๊ายบาย อ่า
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
งามงามงาม เที่ยวก็เที่ยวย่ำนี่แล้วคนญี่ปุ่นวงไหนมันหลายเนี่ยมั้ง
ทุกคนดอกลานจอดรถพุ่นดอก
ถูกรถ